โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เติบโตตลอดชีวิต คนที่รับราชการหลายคนที่อายุครบ หกสิบ ปี พอถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ก็จะต้องเกษียณอายุ และถ้าไม่ได้มีกิจการหรือกิจกรรมอื่นๆรองรับ เขาก็มักจะไม่ต้องทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอีกต่อไป แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะสามารถมีชีวิตต่อไปอย่างสะดวกสบาย ไม่ได้ลำบากอะไรนัก เพราะมีรายได้จากบำเหน็จบำนาญ หรือเงินก้อนโตจากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ที่น่าจะเพียงพอที่จะใช้จ่ายไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม ชีวิตในมิติหลายๆด้าน ซึ่งรวมไปถึงความสุข หรือความก้าวหน้าที่ดำเนินมาตลอดหลายสิบปี ก็อาจจะหยุดไปด้วย ถ้าเป็นในสมัยก่อนที่อายุขัยของคนไทยยังไม่สูง อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็ตายแล้ว การเกษียณสำหรับหลายคนก็คือการนับถอยหลัง นี่เป็นอะไรที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องน่าเศร้า และเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับรูปแบบนี้ ว่าที่จริงมันไม่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะหยุดทำกิจกรรมเมื่ออายุ หกสิบ ปี ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนเราก็คือการไปทำกิจกรรมต่างๆ อย่างค่อนข้างคึกคักไปเรื่อยๆ จนถึงวันตาย นอกจากนั้นถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกก็คือ อย่าทำให้ชีวิตหยุดหรือถอยหลัง ชีวิตที่ดีนั้นควรจะเติบโตไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิต และไอดอลคนหนึ่งของผมก็คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ที่อายุ เก้าสิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังทำงานและเติบโตไปเรื่อยๆ ผมมีเพื่อนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรขนาดใหญ่ที่เกษียณจากงานประจำที่หนักและเคร่งเครียด เขาบอกกับผมว่าทันทีที่เกษียณเขาท่องเที่ยวไปแทบจะทั่วโลกและมีความสุขมาก เพราะไม่มีภาระหนักสมองอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ไม่กี่เดือนหลังจากกลับจากการท่องเที่ยวเขาก็รู้สึกเหงา และว้าเหว่ วันๆไม่รู้ว่าจะทำอะไร ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่ต้องไปที่ทำงาน เขาไม่มีเพื่อนในที่ทำงานที่จะพูดคุยปรึกษา ไม่มีงานที่จะต้องทำ ไม่ต้องพูดถึงเพื่อนเที่ยวซึ่งไม่มีมานานแล้ว เพราะทุกคนต่างก็มีภาระและต่างก็มีครอบครัวของตนเอง เขาบอกว่าอยากที่จะทำงานเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นกรรมการของบริษัท หรือหน่วยงานอะไรก็ได้ แต่ผมดูแล้วคงไม่มีใครจ้างหรือเชิญ เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญและไม่ได้มีความรู้หรือมีชื่อเสียงพอ ผมคิดต่อไปว่าถ้าเขาชอบอ่านหนังสือแบบผม การอ่านหนังสือก็น่าจะช่วยให้เขาหายเบื่อไปได้มาก อย่างที่ผมทำมาตลอด ว่าที่จริง ผมเองเกษียณตัวเองตั้งแต่อายุ ห้าสิบสอง ปี จนถึงวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือพอ แน่นอนว่าผมทำงานน้อยลงมากเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ยังทำงานประจำ แต่ผมกลับโตเร็วขึ้น และโตไปเรื่อยๆ พอร์ตใหญ่ขึ้น บ้านใหญ่ขึ้น ท่องเที่ยวมากขึ้น ชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้น การเติบโตของชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆ เท่าๆกับการมีงานทำ มันทำให้เราก้าวหน้าในทุกๆมิติ และทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้น เพราะเราจะมีความพึงพอใจมากขึ้น คนจำนวนไม่น้อยนั้น ในช่วงชีวิตโดยเฉพาะในช่วงที่อายุยังน้อย เขาเติบโตเร็วมาก เขาฉลาดและทุ่มเทในการเรียนหนังสือ จนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศ และระดับโลกด้วยคะแนนแทบจะสูงสุด และได้เข้าทำงานในหน่วยงานที่มีชื่อเสียง แต่แล้วหลังจากนั้นเขาก็แทบจะหยุดเรียนรู้เพิ่มเติม ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะ เบิร์นเอาท์ ร่างกายจิตใจ และอารมณ์เหนื่อยล้าจากการทุ่มเทที่มากเกินไป และเขาอาจจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตแล้ว แต่นั่นเป็นภาพลวงตา ความรู้ที่เขาเรียนจากห้องเรียนเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆ และอาจจะเป็นแค่พื้นฐานในการศึกษาต่อ ความรู้และความสามารถที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นหลังจากนั้น ซึ่งมีเวลาศึกษาต่อเป็นสิบสิบปี ถ้าเราศึกษาไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด การเลิกศึกษาต่อ หรือเรียนรู้น้อยลงมากหลังจากการเรียนจบนั้น ทำให้ความรู้และความสามารถหยุดนิ่งและถดถอยลงเรื่อยๆ ผมเองมีเพื่อนที่เป็นแนวนี้และก็เห็นได้ชัดว่า เมื่อเพื่อนทุกคนต่างก็มีอายุมากขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จสูงกลับไม่ใช่คนที่เรียนเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่พัฒนาตนเองตลอดเวลามากกว่าบางคน เมื่อเข้าทำงานประจำในสายงานของตนเอง ก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเป็นจรวด และก็อาจจะไปถึงจุดสุดยอด เป็น ซี อี โอ หรือผู้ที่ได้รับตำแหน่ง หรือได้รับรางวัลหรือการยอมรับในระดับที่สูงสุด หรือสูงลิ่วตั้งแต่อายุยังน้อยมาก แต่ปัญหาก็คือ เมื่อเขาประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว มันก็ไม่มีที่สูงกว่าที่จะก้าวเดินต่อไป เขาติดอยู่กับตำแหน่งนั้น และก็ไม่สามารถและไม่ยินดีที่จะทิ้ง หรือเปลี่ยนแปลงสถานะนั้นจนกระทั่งเกษียณอายุ หรือต้องออกจากสถานะนั้น เนื่องจากปัญหาหรือความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น ประเด็นก็คือจุดสูงสุดนั้นเมื่อเทียบกับจุดสูงสุดในสายอื่น อาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่ ดังนั้นความสำเร็จในชีวิตก็จะไม่ได้มากเท่าที่คิด ประเด็นต่อมาที่ผมคิดว่าหนักหนาพอสมควรก็คือ การอยู่ที่เดิมหรือตำแหน่งเดิมเป็นเวลานาน และแทบจะไม่มีการเติบโตต่อไปเลยนั้น อาจจะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มนุษย์เรานั้น ผมคิดว่ามียีนที่พึงพอใจต่อการเติบโต หรือความก้าวหน้ามากกว่าการหยุดนิ่ง แม้ว่าจุดที่หยุดนิ่งนั้น จะสูงกว่าจุดที่กำลังเติบโต ดังนั้นการเติบโตที่เร็วเกินไปบางทีก็เป็นผลลบเหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคนที่โตไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ แต่มั่นคง งานและอาชีพแต่ละอย่างนั้นมีธรรมชาติของการเติบโตไม่เหมือนกัน งานที่ต้องอาศัยความสามารถและหรือความแข็งแรงของร่างกาย มักจะโตไปได้เร็ว และก็จะถึงจุดสูงสุดเร็วมาก ชีวิตต่อจากนั้นถ้าไม่เปลี่ยนแปลง ความสำเร็จก็จะหยุดอยู่แค่นั้น นักกีฬาแต่ละอย่างมีช่วงชีวิตค่อนข้างสั้น นักวิ่งเร็วนั้นไม่กี่ปีก็ไม่สามารถแข่งขันได้แล้ว ฟุตบอลอาจจะเล่นได้ถึง สี่สิบ ปีก็ถือว่าเก่งมาก เทนนิสก็น่าจะพอๆกัน กอล์ฟอาจจะเล่นได้นานขึ้นหน่อย อาชีพนักแสดงก็มีช่วงไพรม์หรือช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงมาก โดยเฉพาะในประเทศไทยที่คนยังดูที่รูปร่างหน้าตาอยู่มาก เช่นเดียวกับนักร้องที่อาจจะอยู่ได้นานกว่าเล็กน้อย ทั้งหมดทำให้คนที่ทำอาชีพเหล่านั้นอาจจะต้องประสบกับความรู้สึกที่หดหู่มากกว่าคนอาชีพอื่น เมื่อพบว่าความดังหรือความรุ่งเรืองสุดยอดของตนนั้นถดถอยลงไปเรื่อยๆ ตามเวลาที่ผ่านไป งานที่ใช้ความคิดและความสามารถทางสมองและอารมณ์ เช่น งานบริหารบริษัท หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ และงานวิเคราะห์ทั้งหลาย รวมถึงการลงทุนนั้นเป็นสิ่งที่สามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนระยะยาวแบบ วี ไอ นั้นสามารถทำไปได้แทบจะตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม คนที่ศึกษาและพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนั้น ก็อาจจะมีไม่มากนัก เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่า การวัดหรือการแข่งขันในงานหรือในเกมไม่ชัดเจน รวมถึงความหลากหลายของธุรกิจหรือหน่วยงานและการเปลี่ยนแปลงของภาวะอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ไม่เกิดแรงกระตุ้นที่จะเรียนรู้เพื่อให้เติบโตตลอดชีวิต แต่นี่ทำให้คนที่ตระหนักและมุ่งมั่นที่จะทำอย่างต่อเนื่อง จะได้เปรียบในการแข่งขัน ในชีวิตของผมเองนั้น เมื่อมองย้อนหลังก็พบว่าตนเองโชคดีที่มีชีวิตที่เติบโตไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เริ่มตั้งแต่เกิดก็ได้เห็นความก้าวหน้าของครอบครัวที่พ่อแม่อพยพจากเมืองจีนมาหางานทำในประเทศไทย ตั้งแต่อาศัยอยู่ในบ้านหลังคามุงจาก กลายเป็นสังกะสีและมีหลอดไฟดวงเดียวทั้งบ้าน โดยไม่มีน้ำประปาใช้ ต่อมาก็เซ้งบ้านที่เป็นตึกแถว สุดท้ายก็มีบ้านขนาดใหญ่เป็นของตัวเองหลังจากอายุครบ หกสิบ ปีไปแล้ว การเรียนก็เริ่มจากโรงเรียนวัดมาเป็นโรงเรียนชั้นนำและมหาวิทยาลัยระดับประเทศ และสุดท้ายไปเรียนต่างประเทศ ทั้งหมดใช้เวลายาวนาน ในด้านของการทำงานก็เริ่มจากบริษัทแบบครอบครัวมาเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศ และสุดท้ายก็กลายเป็นนักลงทุนที่มีอิสรภาพทางการเงิน และเป็นที่ยอมรับในวงสังคม แต่กว่าจะถึงจุดนั้น อายุก็ใกล้ ห้าสิบ ปีไปแล้ว ในด้านของความรู้ความคิดเห็น และมุมมองต่อสังคมและโลกนั้น ผมคิดว่ามีความเติบโตมาอย่างช้าๆ และมั่นคงมาตลอดจนถึงวันนี้ การเติบโตที่ว่าก็คือ การที่สามารถที่จะเข้าใจพฤติกรรมต่างๆ ของสังคมและมนุษย์ทั่วโลก และการปรับตนเองให้อยู่กับมันอย่างเสมอภาค ภราดรภาพ และมีความสุข ทั้งหมดนั้นผมคิดว่ามาจากแนวทางและประสบการณ์สำคัญๆดังต่อไปนี้ คือ ข้อแรก ตั้งอยู่ในความสมถะ ไม่ทะนงตนเองเกินไป สอง คือการไม่หยุดศึกษาและอ่านหนังสือตลอดชีวิต สาม คือพยายามทำอะไรที่เป็นการทบต้น ความหมายคือ เมื่อทำอะไรสำเร็จไปแล้ว ก้าวต่อไปก็ต้องต่อยอดจากความสำเร็จนั้น ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา สี่ คือพยายามไม่ทำอะไรซ้ำนานเกินไป โดยเฉพาะถ้าสิ่งที่ทำนั้นไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นอีกแล้ว โดยเฉพาะถ้าสิ่งที่ทำนั้นไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นอีกแล้ว ผมเคยลองนึกย้อนหลังดูก็พบว่าประมาณทุกสิบปี ชีวิตผมจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทุกครั้ง และสุดท้ายก็คือ ชีวิตผมดีขึ้น ซึ่งรวมถึงความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นเกือบทุกปี เป็นเวลาเกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้ว และแม้ว่าการดีขึ้นแต่ละปีนั้นมักจะเกิดขึ้นทีละน้อย แต่มันทบต้นมาตลอด ซึ่งทำให้ความแตกต่างระหว่างวันนี้กับวันที่ผมยังเป็นเด็กเล็กนั้น แตกต่างราวกับฟ้ากับดิน อย่างไรก็ตาม ผมยังจำชีวิตในช่วงเวลาต่างๆนั้นได้เสมอ และเตือนตัวเองว่าผมมาถึงวันนี้ได้อย่างไร ซึ่งข้อสรุปก็คือ ผมไม่ได้มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษ ผมเพียงแต่ค่อยๆทำเพิ่มขึ้น และดีขึ้นทีละเล็กละน้อย ในสิ่งที่ไม่ได้ยากเกินไปทุกปี โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่